คนดูสิ มีอะไรด้วยเนี่ย
ปู
โอ้ ไหน
จะออกยังไง
ออกยังไง
วันนี้ไม่ได้จะไปลงเรือกันนะครับ
เป็นเรือของใครอะครับ
เป็นเรือของชาวประมง
เป็นเรือของชาวประมงเหรอนั้นแมนนี่พาเพื่อนๆไปเลยครับ ไปดูซิว่าเรือชาวประมง มีจอดกี่คัน
เยอะ
วันนี้เราไม่เก็บหอยนะคะ เราจะไปนั่งเรือของชาวประมงกัน ลุยวิ่งไปเลย
ลุยเลย
ดอกไม้น่ารักจังเลย สีขาว
นี่เขา ดอกไม่เห็นนะ
ดอกไม้เห็ด โอเค
เฮ้ย อันนี้ดอกหญ้า
ดอกหญ้า
นี่ ไปต่อกัน
โอเค ไปครับ
เฮ้ย อันนี้ก็เป็นดอกหญ้าชนิดหนึ่งนะ
อ๋อ เป็นดอกหญ้าชนิดหนึ่ง ดอกหญ้านี่เราต้องรดน้ำไหมอะครับ
ต้องแต่ต้องรดน้ำนิดหน่อยนะ
ต้องรดน้ำนิดหน่อย โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูเรือของชาวประมงกันครับ
วันนี้เราจะมาดูเรือกัน เราประมง
ขึ้นเรือของชาวประมงใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ไงแมนนี่เรือ ใช่ไหม
ใช่
วิ่งไป เพื่อนๆคงจำได้ใช่ไหมครับคลิปที่แล้วที่แมนนี่บอกว่า จะขึ้นเรือแล้วก็ไม่กล้าขึ้นสรุปขึ้นไปร้องเพลงชาติไทยแทน ไปละ แล้ว ขึ้นไป ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย นี่ว่ารอบนี้กล้าขึ้นนะครับ เก่งมากๆ ชู2นิ้วหน่อยวันนี้ขึ้นเรือแล้วครับ อุ๊ย ทุกคนดูสิ มีอะไรด้วยเนี่ย
ปู
โอ้ มีตั้งหลายตัวแน่ เพื่อนๆดูสิโอ้รอบนี้เราเจอปูนะครับ1 2 3ตัวโอ้ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นเรือที่ชาวประมงเขาเอาไว้จับพวกสัตว์ทะเลนะครับ มีปูด้วยเพื่อนๆดูสิแมนนี่กล้าจับปูไหมอ่ะ
ไม่กล้า
ลองหน่อยน่านี่ไงดูเพื่อนๆดูสิครับ ไหน
แค่แตะแตะดู
แต่ดูโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปอีกลำนึง
อุ้ย เรือใหญ่นู่น
อ๋อนั่นไงตรงนู้นไงเรือใหญ่
ดูสิเพื่อนๆอันนี้เรือเก่ามาก
เรือเก่ามากดูสิผุไปหมดเลย โอ้อันนี้ขึ้นไม่ได้ซะแล้วนะครับเรือนี้อวนของชาวประมงที่เขาเอาไว้จับ สัตว์ทะเล
อันนี้เรือ อันไหนนะคะ
อ๋ออันนี้เรืออันใหม่ว้าว
เป็นซากอะไรนี่
ไหนครับ
นู่น
อะไรครับ
นู่นซากอะไร
อ๋อเป็นซากเรือเป็นซากเรือเก่า โอ้ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง ไม่แน่ใจว่าก่อสร้างอะไรนะคะ
ซากเรือที่ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ
ที่ขึ้นไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับไหนลองพาเพื่อนๆไปดูสิครับ อ๋อดูสินี่ก็เป็นซากเรือเหมือนกันเรือที่ขึ้นไม่ได้แล้วโห ดูสิเต็มเลย มีต้นไม้ด้วยนะ
อันนี้เรือเก่าจนพังเลย
<laughs> เขาจะ
มีเลขด้วย
มีเลขโอ้ย ใบหวยแล้วเพื่อนๆ <laughs> เลขอะไรครับ
เลข51หรือเปล่า
เลข 5 51ได้แล้วงวดนี้ และอันนี้เรือด้วยหรือเปล่า
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยน่าจะเป็นที่นอนมากกว่านะไม่ใช่เรือ
ตลกดี
ตลกดี
อ๋อนั่นไง
อ๋อ เยอะเลยเดี๋ยวแมนนี่จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ
โอ้โห ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มี
อันนี้เป็นเรือเก่าอันนู้นเป็นเรือ ก็เก่าเก่าหมดเลย
พันนี้ด้วยอ่ะเดินไป
ไม่รู้ว่ามันตกกระปรกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อน
โอ้
โอ้โห เก่ามาก
เก่ามาก
โอ้ยไม่ตกกระปรกแล้ว
ไม่สกปรกเลยอ่ะขึ้นไปสิครับ
แต่ตกกระปรกตรงไหน
นิดเดียวอ่ะไหนอ่ะขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ อ๋อ
เปิดหอยหล่น
เปิดหอยหล่นระวังนะระวังนะโอ้ยไปแล้วเดี๋ยวแม่นี่จะออกทะเลแล้วครับ เรือนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้
แต่จะออกยังไง
ออกยังไง
อ๋อนี่ไงเรือใหญ่สุด
อันนี้ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมครับส่งลำนี้
ใช่อันนี้เรือเล็กอันนี้เรือใหญ่สุด
โอ้โหอันนี้คืออันใหญ่นะครับอันนี้คืออันเล็กเฮ้ยมีน้องหมาด้วยแมนนี่บอยดูสิน้องหมานอนอยู่เห็นไหม
นอนอยู่ตรงไหน น้องหมาอยู่
โอเคลำนี้อาจจะขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่าสูงมากๆเลยครับเราถ่ายให้ดูเฉยๆนะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเรือที่ เอาไว้สำหรับหาสัตว์ ทะเลเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเสียแล้วชาวบ้านก็เลยไม่ได้เอาไปใช้
อันนี้เก่ามากๆเลย
เก่ามากๆ